หุ่นพยนต์มนต์แรงครูอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าสนใจมวลสารมากมายมหาศาลที่ใส่ลงไปเมตตาที่ฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่น สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆพ่อแม่ทุกท่านนะพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองกระนองฤทธิ์พี่ๆน้องท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตมวลสารนะที่เราจะนำมาบดผสมใส่นะใต้ฐานของนะหุ่นพยนต์มนต์แรงครูที่ผมนะเป็นผู้จัดสร้างเองนะครับนะจัดสร้างโดยภูผาเพชรทองนะครับนะจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะรุ่นนี้จัดสร้างเพียงแค่483 องค์เปิดให้เช่าบูชาจริงๆเพียงแค่383 องค์อีก100 องค์นะนำถวายให้กับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะเพราะรุ่นนี้นะหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นท่านเมตตาเรามากนะท่านเมตตาที่ฐานจิตปลุกเสกให้นะเมตตานะเสกมวลสารให้และยังให้คำปรึกษานะในหลายๆอย่างนะเรื่องการสร้างนะหุ่นพยนต์เพราะหุ่นพยนต์เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทและผมก็คือศิษย์วัดหัวเด่นเหมือนกันนะก็ได้นำนะเกี่ยวเรื่องราวของพระหุ่นพยนต์นะสายวัดหัวเด่นมาเผยแผ่บารมีนะและวันนี้เราก็มีโอกาสนะได้สร้างนะเป็นรุ่นแรกของเราเองนะครับนะก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะเผื่อใครอยากจะนะมีไว้ในบูชาครอบครองตอนนี้ยอดยังมีอยู่นะใครสนใจอยากบูชานะสามารถนะทักไลน์มาหาผมได้เลยนะจะสแกน QR code หรือจะทักเป็น ID Line นะก็สามารถทักเข้ามาได้รายการเหลือไม่มากเลยนะพี่ๆหลายๆรายการก็เริ่มเต็มไปแล้วนะและคลิปวิดีโอนี้นะผมจะ มาพูดถึงมวลสารแล้วกันนะณตอนนี้ต้องบอกประมาณ 90% แล้วนะก็เลยอยากจะอัปเดตให้ดูแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมีหลวงพ่ออะไรที่เรานำมาบดนะใส่ลงไปนะใต้ฐานบ้างนะครับนะตัวองค์เนี่ยพี่ๆนะทุกเนื้อนะทุกรายการนะจะเป็นเนื้อเรซินนะแล้วก็จะมีการลงสีนะครับนะตามแต่ละสีของรายการไปนะครับนะและใต้ฐานเนี่ยจะมีการบรรจุมวลสารนะมวลสารที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะก็คือมวลสารเหล่านี้นี่แหละที่เราจะนำมาบดรวมกันนะแล้วก็มาบรรจุไว้ใต้ฐานนะแล้วก็จะมีการฝังตะกรุดโรยพลอยเสกอะไรก็ แล้วแต่รายการไปนะครับนะวันนี้เพิ่งกลับมาถึงเลยนะดูเหงื่อยังเหมือนจะออกเลยเนี่ยโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยร้อนมากอากาศนี้นะเพิ่งกลับมาถึงนะได้สักประมาณชั่วโมงนึงได้นะก็เลยเอามวลสารทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมกันนะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆองค์ที่รอส่งมาอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะตอนนี้ก็ตีเป็นว่า 90% ก็เกือบจะสมบูรณ์ 100% และเลยจะอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูเป็นพร้อมกันนะส่วน เรื่องราวของรายละเอียดก็ติดตามได้ทางช่องร้อยเรื่องพุทธคุณหรือทาง Facebook ผมนะแล้วก็จะมีหนึ่งช่องทางก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มให้นะทาง Facebook นะชื่อกลุ่มว่ากลุ่มร้อยเรื่องพุทธคุณเลยนะครับนะเอาได้จำง่ายๆแล้วกันนะเผื่อในวันข้างหน้าเรามีการสร้างวัตถุมงคลอะไรมาอีกก็จะได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดอัปเดตลงไปในกลุ่มนี้ให้นะครับนะทาง Facebook นะพี่ๆนะชื่อกลุ่มว่าร้อยเรื่องพุทธคุณแต่ตอนนี้คือเดิมเนี่ยผมมีกลุ่มอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้เข้าไปทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อกลุ่มเดิมนั่นแหละนะครับนะให้มาเป็นชื่อกลุ่มว่ากลุ่มร้อยเรื่องพุทธคุณนะเพราะกลุ่มเดิมเนี่ยก็ นะปล่อยมาหลายปีแล้วนะก็เลยว่านะดีกว่าปล่อยกลุ่มไว้เพราะก็มีคนอยู่เยอะเหมือนกันนะคนที่ติดตามช่องเราเนี่ยแหละนะครับนะก็จะได้เป็นกลุ่มที่เผื่อใครอยากซื้อขายวัตถุมงคลนะในรุ่นนี้ก็จะได้ซื้อขายหมุนเวียนนะแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนี้ได้อ่ะมาพร้อมแล้วพี่ๆเรามาอัปเดตเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องไปที่วัตถุมงคลเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าถ้าถ่ายภาพจำนวนมาก ถ่ายไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูทีละองค์เลยพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เรามาดูมวลสารกันนะพี่ๆนะนี่น่าจะอัดประมาณรอบที่10แล้ว <laughs> ไม่สำเร็จสักทีเดี๋ยวไม่รู้เป็นอะไรนะอัดแล้วอัดแล้วติดอัดแล้วติดอัดแล้วติดตลอดอยู่ดีๆอุณหภูมิโทรศัพท์ขึ้นสูงสูง อัดจนจะเสร็จแล้วเมื่อกี้อุณหภูมิขึ้นสูงต้องเปลี่ยนเครื่องเลยอ่ะมาพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะเริ่มนะจากมวลสารทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันเนาะที่อยู่ด้านหน้าตรงเนี้ยผมจะนำไปบดนะครับนะนำไปบดนะพี่ๆนะแล้วก็นำไปบรรจุไว้ใต้ฐานของหุ่นพยนต์รุ่นมนแรงครูนะทุกองค์ในรุ่นนี้นะตั้งแต่ขนาดห้อยคอจนถึงขนาดบูชานะครับนะแต่ความพิเศษแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อก็จะมีแยกรายการกันไปนะก็จะมีฝังตะกรุดฝังนี่ฝังนั่นแล้วก็สีของที่เราลงนะครับนะโดยพื้นฐานเนื้อหลักทุกองค์จะเป็นเนื้อเรซินนะครับนะหลอมจากหล่อจากเรซินขึ้นมาและในการตอนขณะหล่อเรซินเนี่ยเราจะมีการผสมน้ำว่านลงไปด้วยนะครับนะเป็นน้ำว่านของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะฮะที่มีประสบการณ์ไปล่าสุดเนาะนะครับ อ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะที่ มวลสารแรกเลยนะครับนะจากของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะของเรานะครับนะก็ขอเริ่มที่พลอยเสกก่อนแล้วกันนะพี่มานะรุ่นนี้เราจะมีการใส่พลอยนะทั้งหมด2ชนิดนะชนิดที่1คือพลอยนพเก้านะพลอยนพเก้าจะมีความเชื่อนะครับนะเรื่องของคนที่เชื่อในเรื่องพลอยเนี่ยเขาบอกว่าพลอยนพเก้าเป็นพลอยที่มีพร9ประการนะมีพุทธคุณ9ประการนะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกนะครับนะก็เกี่ยวเรื่องสุขภาพการงานการเงินนะครับนะครบถ้วนเลยนะจะเป็นพลอยนพเก้าต่อมาจะเป็นพลอยโกเมนนะที่ผมจะใส่ลงไปนะครับนะพลอยโกเมนนะพี่นะพลอยโกเมนจะเด่นทางด้านเมตตานะครับนะมากๆเลยนะอันนี้เป็นพลอยธรรมชาตินะพลอยธรรมชาติที่ได้มาจากต่างประเทศนี่ดูพูดแล้วดูอินเตอร์ไหมนะเขาไปเอามาจากแหล่งธรรมชาติตามแหล่งธรรมชาตินะเพราะทุกวันนี้ก็จะนิยมไปเอากันที่พม่านะครับนะมาต่อมานี้จะเป็นผงธูปบูชาครูนะที่ผมเก็บรวบรวมมาไว้นะครับนะหลายปีแล้วพี่ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะเป็นผงธูปบูชาครูก็คือบูชาหลวงพ่อกวยชุตินโลนะครับนะต่อมานะเริ่มเลยนะที่วัตถุมงคลนะอันนี้จะเป็นขุนแผนซุ้มเรือนแก้วของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทันยุคออกวัดโฆสิตารามเล่นหามาตรฐานหลวงพ่อกวยเสกเองนะสร้างเองเสกเองออกวัดโฆสิตารามนะครับนะถ้าแบบโอ้โหช่วงแรงๆพีคๆเล่นกันลงเป็นหมื่นนะมาเนี่ยช่วงแรงๆพีคๆนะตอนนั้นที่ช่วงที่ผมได้มาก็ไม่ได้แรงมากแหละประมาณ 6-7 พันอะไรประมาณนี้แหละนะครับนี่พี่ๆนะขุนแผนนะต่อมา จะเป็นนางพญานะครับนี่นะพี่นะนางพญาเนื้อผงน้ำมันนะหลวงพ่อกวยทันยุคนะที่หลวงพ่อกวยท่านสร้างนะขอไปเร็วนิดนึงนะพี่นะเพราะมวลสารเยอะจริงๆนะครับนะพระศิวลีปี15นะหลวงพ่อกวยสร้างออกวัดโฆสิตารามนะพระสังกัจจาย นะพระสังกัจจายปี20นะหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะวัดพระพุทธบาทนะสระบุรีนะครับนี่อันนี้เป็นค่ายอดิศรนะครับนี่พี่ๆนี่เลยนะเป็นซุ้มกอค่ายอดิศรพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเสกเยอะมากนะรุ่นนี้อันนี้ก็นะถามพี่ๆมาบอกของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะขุนแผนนะที่ทันยุคนะต่อมาย้อนยุคนะก็จะมีพระปิดตาชุตินทโลนะครับแบบนี้เลยพี่ๆพระปิดตาชุตินทโลพระอาจารย์ตัวสร้างหลวงปู่หมุนเสกนะครับนะสมเด็จสมอเก้านะสมเด็จสมอเก้าวัดหนองตะแก้วปี57รุ่นแรกนะครับนะรุ่นแรกเลยนะแล้วก็เกี่ยวหลวงปู่หมุนนะพระอาจารย์ตัวหลวงพ่อกวยนะพระหนุมานนะพี่นะหนุมานผงชมพูนุชนะหลวงปู่หมุนเสกนะพระอาจารย์ตัวสร้างนะใส่ผงชมพูนุชพิธีใหญ่มากนะครับต่อมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญก็คือหลวงพ่อวิชัยโกวิโตวัดหัวเด่นนะผู้ที่จะให้คำปรึกษาเราในเรื่องการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้แล้วก็นะเมตตาที่ฐานจิตให้เราด้วยนะครับนะเราจะมีมวลสารของท่านก็จะมีนี่เลยพี่ๆนะพระรุ่นแรกของท่านเลยนะวัตถุมงคลรุ่นแรกของท่านในนามเจ้าอาวาสในนามเจ้าอาวาสวัดหัวเด่นรุ่นแรกคือรุ่นนี้คือรุ่นองค์ครูนะจัดสร้างในปีพ.ศ. 2556 หลวงพ่อวิชัยโกวิโทอธิษฐานจิตปลุกเสก1ปีเต็มและเป็นการกดพิมพ์ด้วยมือเน้นมวลสารฉนวนมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยชุดดินทโลหลวงปู่เย็นวัดสาปะเรียนหลวงพ่อปงวัดธรรมเจดีนะครับนะอันนี้ยืนยันจากหลวงพ่อเองพ่อเคยถามท่านนะท่านเสก1ปีเต็มๆพระรุ่นนี้นะครับนี่พี่ต่อมานะเป็นขุนแผนนะสายลุ้งรุ่นแรกของท่านเลยนะช่วงออกช่วงราวๆประมาณปี60 62ประมาณนี้นะทำเองกดมือนะทำตามตำรับหลวงปู่เย็นวัดสาปะเรียนนะพิมพ์สายลุ้งนะครับนะนี่ต่อมาไฮไลท์เลยพี่นะพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ พระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์ number ตอง9นะครับแบบนี้โอ้โหสุดๆเลยนะนี่ถ้าเกิดว่าเอาไปเปลี่ยนมือไม่มีต่ำ 15,000 ถึง 20,000 แน่นอนมาเนี่ยไม่มีต่ำ 15,000 ถึง 20,000 แน่นอนตอง9เพราะขนาดเลข8ตัวเดียวนะเนื้อแบบเนี้ยเลข8ตัวเดียวยังปิดไป10,000เลยพี่นะและนี่ตอง9พี่จินตนาการเอาอันนี้999เอ้ยขอโทษที995นะพระปิดตาแม่ศรีดาจันทร์รุ่นนี้หลวงปู่ศิลาเสก1วาระนะหลวงปู่ศิลาเสกเสร็จหลวงปู่ศิลาบอกว่าเต็มแล้วครบแล้วครบทุกอย่างดีทุกอย่างแล้วต่อมาอีกหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สำคัญเลยหลวงพ่อรวยวัตโกองค์นี้นะผมได้รับจากมือท่านเลยท่านฟักออกมาจากย่ามเลยนะเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ผมอายุ25เบญจเพสพอดีนะเข้ากราบท่าน และท่านก็ฟักขุนแผนองค์นี้ให้และผมก็ห้อยในตอนนั้นนะดวงดีมากเลยนะเบญจเพสผมไม่มีแม้แต่เลือดแม้แต่หยดเดียวเลยนะมีแต่โอ้โหมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะทำงานการงานการเงินจนทำให้ผมไม่เชื่อเรื่องเบญจเพสเลยนะในตอนอายุ25นะนะ25ใส่มาจนประมาณ26กว่าๆนะใส่แล้วดวงดีมากในตอนนั้นนะผมว่าอุ้ยมันจะมีจริงเหรอว่าเบญจเพสแต่พอเราไปนึกไปนึกมาจริงโอ้สงสัยจะเป็นบารมีของท่านมาคุ้มครองนะให้เราได้แคล้วคลาดนะครับนะนะประมาณนี้อันนี้หลวงพ่อรวยรับกับมือเลยนะพี่ต่อมา นะนี่เลยหลวงพ่อรวยเหมือนกันพี่ๆนะผงโภคทรัพย์นะก็เสริมของหลวงพ่อรวยวัดตะโกไปนะครับนะอ่ะทีนี้นะมาทางสาย อ๋อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ด้วยนะครับนี่เลยพี่ๆนี่อันนี้จะเป็นอาจารย์นะครับนะของหลวงพ่อวิชัยนะคือหลวงปู่เย็นเนื้อผงน้ำมันออกวัดกลางชูศรีนี่ยุคต้นของท่านเลยนะเจ้าตำรับตัวพอพานนะครับแบบนี้อันนี้หลวงปู่บุตรดานะสหธรรมกันนะครับนะสหธรรมกับหลวงปู่เย็นนะครับนี่พี่ๆแล้วก็ตัวพอพานเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยที่หลวงปู่เย็นได้มาเนี่ยได้มาจากปู่เทพโลกอุดรนะเราก็เลยมีปู่เทพโลกอุดรมาผสมด้วยนะบรมครูใหญ่ปู่เทพโลกอุดรนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับพี่ๆนี่นะอันนี้เป็นกล้วยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย เปลือกกล้วยธรรมดาแต่บอกเลยเปลือกกล้วยนี่ไม่ธรรมดาเพราะเปลือกกล้วย2ลูกเนี้ยได้มาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทตอนที่ผมเข้ากราบท่านตอนปีพ.ศ. 2564นะที่สวนสงแกเป๊ะเข้ากราบท่านเสร็จปุ๊บท่านก็เด็ดกล้วยที่ท่านที่อยู่ข้างท่านน่ะและท่านก็โยนให้นะโยนให้นะไป2ครั้งได้2ครั้งก็เลยเก็บเปลือกเอาไว้นะกินเสร็จแล้วก็เก็บเปลือกเอาไว้บูชานะก็ทำอะไรก็จะได้ง่ายๆไงชีวิตนะครับนะเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับนะแล้วก็นี่ต่อมาพี่ๆนี่เลยนะนี่คือไม้จิ้มฟันของหลวงปู่จือวัดเขาตังวะอุดมพรนะครับนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญอันนี้ก็ได้จากท่านเลยนะครับนะตอนที่ท่านแคะอยู่เพราะว่าเขาจะเหลาเองนะเหลาเองแล้วหลวงปู่ท่านก็อภาวนาจิตไปด้วยอะไรไปด้วยนะไม้จิ้มฟันนี่จะเชื่อเรื่องแคล้วคลาดของหลวงปู่จือพันธมุตโตนะแล้วไปย่านนั้นแล้วแถวกาฬสินธุ์แถวอีสานแล้วขาดได้ยังไงนะครับนะพี่ลูกลานหลวงปู่เวิร์น นะนี่เป็นลูกลานของหลวงปู่เวิร์นที่หลวงปู่เวิร์นปลุกเสก2ปีเต็มนะครับในพี่ๆนะลูกลานเป็นของที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะใช้ระยะเวลาหลายปีมากกว่าจะออกลูกครั้งหนึ่งนะแล้วเขาก็เชื่อว่ามียานพญานาคนะอยู่ในนี้นะครับพี่ๆแล้วก็จะมีผ้าจีวรหลวงปู่เวิร์นติดมาด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็จะมีผ้าจีวรนี่ด้วยนะทั้ง3ผืนที่ติดอยู่นั่นนะ3แผ่นแล้วก็ตรงเนี้ยนะผมจะบดใส่ลงไปด้วยนะครับนะต่อมาพี่ๆนะนี่เลยพระศรีวลีนะของแม่ชีหลวงดานะแม่ชีหลวงดาเนี่ยท่านมอบให้ผมมาในสมัยตอนนู้นเลยนะหลายปีแล้วนะแม่ชีหลวงดาคือคนที่ถอนคุณไสยมนต์ดำออกให้ผม นะฮะและท่านก็เมตตามอบให้แล้วก็ช่วยเหลือผมทุกอย่างนะทุกสิ่งนะครับนะหลายๆเรื่องราวที่หลายๆคนเคยได้ฟังอันนี้แม่มอบมาให้2องค์ผมก็เลยเก็บเอาไว้แล้วก็วันนี้ก็จะได้มาบทรวมกันเนาะได้เผยแผ่บารมีแม่ด้วยนะครับนะแล้วก็ต่อมานะพี่ๆอาจารย์ของคุณแม่หลวงดานะครับนะก็คือหลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือนะครับนี่เลยพี่ๆนะอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือนะก็บทใส่ลงไปด้วยนะครับนะต่อมาพี่ๆนะมาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านของผมที่ผมเคารพนับถือบอกว่าท่านเก่งมากนะและด้านหลังเป็นพระพิฆเนศด้วยนะครับแบบนี้ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับนะแล้วก็นี่มาพระพิฆเนศแล้วมีหนึ่งองค์นะนี่เป็นพระพิฆเนศนะที่ห้วยขวางสี่แยกรัชดานะทำไมต้องเป็นที่นี่เพราะว่า ผมไปที่นี่แล้วผมประสบความสำเร็จหลายๆครั้งไปบนบานศาลกล่าวและสำเร็จนะครับต่อมานี่เลยนะพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด อดีตเคยเลี่ยมทองเป็นพระองค์แรกในชีวิตที่เลี่ยมทองเก็บเงินด้วยตัวเองแล้วก็เลี่ยมทองนะได้นะก็เปรียบเสมือนความสำเร็จของตัวเราใช่ไหมนะเราก็อยากให้หลายๆคนได้สำเร็จด้วยนะก็มีหลวงปู่ทวดนะเป็นองค์สำคัญด้วยนะแล้วนี่ก็หลวงปู่ทวดเหมือนกันวัดห้วยมงคลนะทั้งสององค์เลยนะด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะมาต่อมานะอันนี้จะเป็นพระปิดตาพี่ๆตะกรุดทองคำนะครับนะของหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยนะครับนะอีกหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือมากนะแล้วก็มีลูกมีอาจารย์แล้วใช่ไหมเอ้ยมีลูกศิษย์แล้วต้องมีอาจารย์ด้วยนะครับหลวงปู่คำพันธ์นี่พี่นะอาจารย์ของหลวงพ่อสุริยันนะนี้ไม่แน่ใจว่าตะกรุดทองคำหรือเปล่านะครับ นะทีนี้ต่อมานะครับนะนี่นะนี่พิธีสุดยอดมากนะครับนะท้าวเวสสุวรรณนะได้ยานบารมีของนะองค์ท้าวเวสสุวรรณไปคุ้มครองด้วยรุ่นนี้พิธีสุดยอดมาก นะพิธีศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีปี 42 นะในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเป็นประธานในงานนี้เลยนะพี่ๆนะครับนั้นแล้วก็นิมนต์เกจิคณาจารย์ 3 ท่านที่เก่งมากเรื่องท้าวเวสสุวรรณไปเสกนะหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมและหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี ทั้งที่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้สร้างเหรียญจำปี 45 เลยนะเพราะรุ่นนี้ออกปี 42 นะแต่รุ่นนี้ดังมาก นะโด่งดังมากต่อมาพี่นี่เลยนะครับนะอันนี้นะจะเป็นสมเด็จพรหมบันดาลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตปลุกเสก3 เดือนเต็มพี่นะพระรุ่นนี้นะเขาขุดนะสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ขุดใต้กุฏของหลวงปู่เอาพระบรรจุใส่ไหแล้วก็โยงให้หลวงปู่เสก3 เดือนเต็มนะครับนะต่อมานี่สมเด็จปกโพแกเป๊ะผสมเกศาผสมเหล็กไหลนะของหลวงปู่ศิลาด้วยนะนี่พิธีใหญ่มากมวลสารเยอะมากนะต่อมาข้าวก้นบาทพี่ๆของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะนี้ไปเอามาที่ธรรมอุทยานเลยนะแล้วก็สายสิญจน์หลวงปู่ศิลานะต่อมานะพี่สีพึ่งเลยนะสีพึ่งหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่สุดยอดนะพี่นะถ้าใครติดตามอยู่จะพอทราบนะขุนแผนนะพระมหาสุศักดิ์วัดประดูอีกหนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคยเข้ากราบท่านเมตตามากนะครับนะอันนี้นะหลวงปู่ศิลป์นะวัด หลวงปู่ศิลป์นะวัด หลวงปู่เอี่ยมอ่ะชื่อว่าวัดสะพานสูงมานี่นะสืบทอดพุทธคมนะอุ้ยเข้ากราบท่านเป็นองค์แรกเลยนะองค์เนี้ยนะนี่คือองค์แรกนะท่านเมตตามอบมาให้จริงๆได้วัตถุมงคลมาหลายอย่างนะแต่ว่าเหลืออยู่องค์นี้องค์เดียวก็ได้นำมาบดใส่นะเป็นรุ่นนี้ไปเลยนะมาต่อมาพี่ๆหลวงพ่อเมียนวัดบางจะเนียงตอนนี้กำลังโด่งดังเลยนะหลังจานมือด้วยเป็นพระศิวลีออกสไตล์คล้ายพระผงน้ำมันนะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะนี่นะพี่ๆนะอยู่โคราชไม่มีไม่ได้นะมานั่งหมูชีวิตจะได้หมูหมูทำอะไรจะได้หมูนะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ2 องค์จริงๆเหมือนหลวงพ่อคูณจะมีอีกนะอ่ะมานะหลวงพ่อพัดปุญญกาโมสายเดียวกับหลวงพ่อกวยชุตินโลนะลูกอมเรืองแสงรุ่น100 ปีนะเจ้าคุณพัดนะครับนี่นะพี่ๆอ่ะต่อมานะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะรุ่นนี้ไม่ทันนะพี่ๆแต่เขาใช้มวลสารเก่า นะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนะผสมใส่รู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีอัฐิด้วยนะอัฐิธาตุของท่านนะผสมด้วยนะพระปิดตารุ่นนี้นะพระปิดตามหาลาภนะครบรอบ144 ปีชาตกาลนะแล้วก็นี้น่าจะเป็นขุนแผนหัวใจหลวงปู่ทิมนะปี59นะครับนะมีมวลสารเก่าเยอะมากนะแล้วก็ต่อมาเลยนะหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์กำลังโด่งดังมากนะในสายของทางโคราชนะพี่นะตอนนี้ถือว่าโด่งดังและนี่ก็เหล็กไหลพี่ๆนะเหล็กไหลเขาอึ้มครึมหลวงพ่ออุทัย นะเหล็กไหลเขาอุ้มทึมหลวงพ่ออุทัยนะพี่นะนี่เลยนะครับนะหลวงพ่ออุทัยที่เราจะมาผสมใส่ด้วยนะครับนะจังหวัดราชบุรีถือว่าก็กำลังโด่งดังนะพี่นะและเหล็กไหลเนี่ยท่านไปเก็บมาเองไปเก็บมาที่เขาอึมครึมนี่แหละนะก็เลยเรียกกันว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมต่อมานะจะมีนี่หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครพี่นะเป็นผมเคยมีประสบการณ์กับวัตถุมงคลท่านนะแล้วก็เห็นเป็นขุนแผนด้วยรุ่นนี้มีผสมเกศาท่านด้วยก็เลยนำมาผสมใส่ให้มาต่อมาพี่ๆนะนี่เลยนะครับนะอันนี้เป็นนางพญานะครับนะนางพญาสมเด็จพระสังฆราชพระญาณสังวรนะโอ้โหนะครับนะบารมีพระสังฆราชคู่บ้านคู่เมืองนะต้องมีไว้นะมานะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอีกหนึ่งชุดพี่ๆนะนี่เลยพระกิ่งผสมยาเส้นนะหลวงพ่อคูณเนี่ย3 องค์เลยนะครับ มาต่อมาอันนี้หลวงพ่อโตบางพีนะหลวงพ่อโตวัดบางพีก็เป็นพระพุทธรูปที่ผมเคยไปกราบนะไปยกช้างนะได้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วก็ได้มาเดินทางสายวงการพระเครื่องนะครับนะมาพระปิดตาพังพระการไม่มีไม่ได้พี่นะพระปิดตาพังพระการหลวงปู่อิ่มนะนี่เลยนะโอ้โหสุดยอดเกจิคณาจารย์ยุคนี้เลยนะพระปิดตาพังพระการก็เปรียบเสมือน ผู้อยู่เหนือกาลเวลานะจะได้เป็นหนุนดวงค้ำดวงนะครับแล้วก็นี่เลยพระพิราบนะบรมครูนะครับนะพ่อครูใหญ่นะอำนาจบารมีดีนะครับพี่อาจารย์แปะลงสีนะโชคลาภพลิกดวงนะครับนะของหลวงพ่อโป่งวัดถ้ำตะเคียนนะเกจิคณาจารย์ดังแห่งเมืองชุมพรนะใกล้ๆบ้านผมรู้จักมาเนี่ยอันนี้หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับแบบนี้อันนี้เป็นย้อนยุคนะพี่แต่มีมวลสารเก่าท่านเยอะมากนะครับแบบนี้เลยเป็นขุนแผนนะขุนแผนนะดูดิจะมีแบงค์มีเหมือนเป็น มีแบงค์มีผ้าจีวรนะมีอะไรหลายๆอย่างผสมใส่นะอันนี้เน้นมวลสารเก่าของท่านใส่ให้2องค์เลยนะแล้วก็มีนี่พิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์ลักษณะคล้ายนั่งตั่งก็จะมีแบงค์มีอะไรด้วยนะครับแบบนี้นะมีตะกงตะกรุดนะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับนะต่อมานะเป็นท่าเอกลักษณ์ของท่านเลยหลวงปู่สวงเหมือนกันนะเป็นพระที่ แห่งโภคทรัพย์เลยนะหลวงปู่สวงนี่ต้องบอกว่าเป็นพระแห่งโภคทรัพย์เลยนะครับนะขออนุญาตดูฝั่งนี้ก่อนนะพี่เพราะบางทีเดี๋ยวกลัวพูดเร็วไปเพราะอัดมาหลายคลิปแล้วกลัวลืมมันเนี่ยลืมพูดอะไรหรือเปล่าอ่ะต่อมาเลยพี่ๆนะนี่นะพระพุทธรูปที่ผมเคารพนับถือสุดๆหัวใจเลยใครติดตามอยู่จะทราบดีหลวงพ่อโสธรอันนี้เป็นชุดกรมตำรวจเลยนะทั้งชุดเลยพี่ลงให้ทั้งชุดเลยนะครับนะแล้วก็มีอีกหนึ่งองค์ด้วย หลวงพ่อโสธรปัดทองนะครับนะรุ่นสร้างอุโบสถปี44นะครับนี่อันนี้ขอพึ่งบารมีหลวงพ่อปานนะครับนะแห่งโภคทรัพย์เลยนะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนี่พลิกดวงพลิกชีวิตเลยนะพี่นะเกจิคณาจารย์เก่านี้เป็นรุ่นใหม่นะพี่ๆแต่ใช้มวลสารเก่านะแล้วก็เป็นพิธีเสาห้าด้วยนะพิธีใหญ่นะครบเลย6พิมพ์ใช่ไหมมาเนี่ยมาใส่ให้ครบ6พิมพ์เลยนี่พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้นะว่าสถานที่แห่งนี้มีพญานาคคอยคุ้มครองดูแลและเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากก็คือหลวงพ่อพระไสยนะครับนะรุ่นสบายทิพย์นะรุ่นนี้ค่อนข้างดังนะใส่2องค์เลยนะครับนะต่อมาพี่ๆนะหลวงพ่อเพี้ยนมีองค์หนึ่งนี่อันรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นหนึ่งรุ่นนี้รุ่นหนึ่งอันนี้เป็นย้อนยุคหลวงพ่อเพี้ยนนะ แต่ทำไมพระย้อนยุคหลวงพ่อเพี้ยนมาใส่ด้วย เพราะรุ่นเนี้ยมีการผสมอัฐิธาตุลงไปด้วยนะอัฐิธาตุของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินนะเท่าที่ผมทราบนะนะครับนะหลวงพ่อท่านเคยบอกไว้ว่าถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้วท่านเสียชีวิตไปแล้วอ่ะให้เอากระดูกของท่านเนี่ยไปทำพระนิดเดียวก็พอนะมีเขาเรียกนะเหมือนแบบจะศักดิ์สิทธิ์มากมีความเข้มขลังมากนะครับนี่แล้วก็นี่หลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะย้อนยุคนี้พิธีใหญ่มากเลยนะรวยหนุนดวงเนี่ยนะครับแล้วก็นี่เราอยู่แถวนี้เรารู้จักนะชื่อเสียงเรียงนามท่านเป็นอย่างดีเลยพี่ๆเอ้ยนะครับนะหลวงพ่อ นะวรพจน์ใช่ไหมนะหลวงพ่อวรพจน์วัดจุมพลนะหลวงพ่อเหยียบรถกระดกอ่ะมันเนี่ยนี่แหละหลวงพ่อเหยียบรถกระดกอ่ะคือ คนแถวบ้านอ่ะเขานับถือมากที่ไปทำงานอยู่ประเทศหนึ่งที่มีสงครามอิสราเอลอ่ะเอาพูดง่ายๆนะนั่นแหละเขาก็รอดตายจากการห้อยหลวงพ่อองค์นี้นี่แหละนะหลวงพ่อวรพจน์เนี่ยนะผมจำชื่อท่านไม่ผิดนะเหยียบรถกระดกอ่ะอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองคำด้วยนะครับนะมาในพี่ๆนี่หลวงพ่อเสือดำนะเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยโอ้โหมีแต่พวกกระซับไม่มีเหนียวเลยหลวงพ่อเสือดำเลยนะหนึ่งองค์วัดศรีนวลนะทันท่านด้วยนะปี56นะมาต่อมาพี่ๆหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะอุดมพรเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วเทพเจ้าแห่งสายน้ำอันนี้รุ่นสำริดผลนะบทใส่แล้วไปได้สำริดดีนะพี่แล้วก็เรื่องโชคลาภเห็นไหมนะเอามาให้ครบเลยนะความเป็นมงคลพระปิดตาโชคลาภมีโชคลาภด้วยนะไปทำการสิ่งใดจะได้สำเร็จนะสำริดผลไปในทางที่ดีต่อมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะนี่พี่อันนี้เป็นปิดตาไอเป็นพระ สมเด็จเนื้อพิเศษเลยนะครับนี่นะพี่สมเด็จหนึ่งองค์นะครับนะคีไกนะครับนะยานยารุ่นแรกเนื้อใบลานพี่ๆฝังตะกรุดเงินหลังจานมือเต็มระบบนะหลวงพ่อทองจานเองนะครับพี่ๆนะแบบนี้ต่อมาสมเด็จลายเสือของท่านนี่นะมีทั้งตัวพิเศษและตัวธรรมดานะครับนะนี่น่าเป็นตัวธรรมดานะเป็นลายเสือธรรมดานะครับนะแล้วก็นี่เลยพี่ๆนะเป็นหลังรูปเหมือนลายพยัคฆ์นะฝังตะกรุดโรยพลอยเสกนะครับนะโหข้างหลังจะมีไอ้นี่นะนี่นะข้างหลังเนาะนี่ตะกรุดเงินคู่อีกนะครับนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับแบบนี้แล้วก็จะมีอีกหลวงพ่อทองนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญอยู่แล้วนะพระปิดตาเงินล้านนะก็จะได้มีเงินล้านนะใครไปใช้นะเงินหมื่นมันไม่พอพี่ชั่วโมงนี้ต้องใช้เงินล้าน และนี่ก็คือมวลสารทั้งหมดนะน่าจะราวๆเกือบๆ100 องค์แหละนะและเดี๋ยวยังมีสมเด็จวัดระฆังย้อนยุคนะที่ผมเคยไปได้มาที่การไปทำที่วัดระฆังเนาะ มี2องค์กำลังส่งมานะแล้วก็เดี๋ยวจะมีมวลสารเพิ่มเติมพวกน้ำมันว่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ตรงเนี้ยบอกก่อนเลยว่าประมาณ 90% แล้วนะตรงนี้ที่อยู่ด้านหน้านี้นะก็คือ 90% ของมวลสารนะก็จะมีอีกเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับนะที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะผมก็เลยอัปเดตนะตรงนี้ให้กับพี่ๆดูไปเลยนะเพราะว่ามันเกือบจะชัดเจน 100% แล้วนะครับนะตอนนี้แบบก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบเบื้องต้นให้ดูที่ช่างเขาส่งมานะครับนะเดี๋ยวแบบเสร็จ 100% ปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำองค์จริงออกมาแล้วนะครับนะและอีกไม่กี่วันเราก็จะนำมวลสารไปปลุกเสกและเราก็จะทำคลิปวิดีโอให้กับพี่ๆได้ดู นะครับนะว่าหลวงจะให้หลวงพ่อท่านเมตตาที่ฐานจิตมวลสารให้1รอบนะถึงจะนำแล้วผมก็จะมาบวงสรวงอีก1รอบนะเพื่อนแล้วก็จะนำมาบดรวมกันและตอนที่บดรวมกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะในขณะที่ตำมวลสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับนะยิ่งโดยเฉพาะตอนที่บทแม่ศรีดาจันนะเลข999เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะพี่เนาะนะเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับนะที่เราจะนำมาบดเป็นมวลสารนะส่วนใครอยากติดตามเรื่องราวก็ติดตามได้ในช่อง100เรื่องพุทธคุณแล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวของผมชื่อภูผาเพชรทองนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำกลุ่มขึ้นมาชื่อกลุ่มว่า100เรื่องพุทธคุณนะก็จะเดี๋ยวจะเป็นการเป็นพิมพ์เป็นเอกสารเลยนะครับนะว่าทั้งหมดมีมวลสารอะไรบ้างกี่องค์อะไรยังไงนะครับนะก็จะไป ปักหมุดไว้ที่กลุ่มนี้นะให้พี่ๆเอาไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้านะครับนะพี่ๆนี่ก็คือมวลสารแล้วกันนะครับนะสำหรับหุ่นพยนต์มนต์แรงครูนะครับนะที่เราจะสร้างขึ้นนะในเร็วๆนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะพี่ๆนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาจองใครอยากจองทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะใครอยากจองทักไลน์มาได้เลยนะโอเคแล้วพบกันใหม่นะในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ